เป็นสถานที่ที่เขามาออกกำลังกายกันนะครับผม ตอนกลางวันเนี่ย ยังมืดขนาดนี้นะ ถ้าตอนกลางคืนนี่จะขนาดไหน ถึงจะมีหลอดไฟก็เถอะผมเคย มาขี่จักรยานแถวนี้นะครับ พอมาขี่จักรยานเนี่ยมืดมาก น่ากลัวนะฮะ แต่ไม่มีอะไรหรอก เขาก็มาวิ่งกันนะ 2-3 ทุ่มเขาก็มาวิ่งกันนะครับ เป็นป่า นี่ทางลงไปวิ่ง แต่ผมชอบป่าผมก็พาไปเดินป่าดีกว่า
เทียนหรือที่แข
จาก
มันอยู่ในแคมเซ่เขากินตะบุญ ผมเอิ้นลำอำลำ เขามีเห็ดปวกเขาเก็บสิได้อยู่บ่
บอกว่าเขาหามเก็บ
<laughs> เขาเป็นแกงก็สิหัดเลยก็แกง
นี่นะฮะ ป่าเห็ดนะเนี่ย
มันจะคน
ไปหอดใจว่าสร้างเส้นเนี่ย
กูจักออกอยู่ ออกไหลขี่รถจักรมาเลยได้เนาะ
ได้อยู่มั้ยเด้เป็นห้อยรถอยู่
จะได้ครบเลยนะน้องนี่นะเอ้ยน้องแบบนี้ หลาดหลาดหลาดเลย
เส้นทางศึกษาธรรมชาติระยะ 150 เมตรนะครับ ก็ไม่ไกลนะ
ไม่ใช่นี่
ไปป่าไม่ต้องไปไหนไกลนะครับนี่มามขเนี่ยนะฮะ
โอ้ย
ผมก็จริงๆโอ้ต้นไม้สวยมากจริงๆผมก็เพิ่งเคยมาตรงนี้นะครับไม่ค่อยได้เดินมาเท่าไหร่ หน้าฝนเนี่ยจะยิ่งหน้ามานะครับเพราะว่าจะมีน้ำเนี่ย
ใต้ต้นไม้ด้วย
มีคลอง โอ้ต้นไม้สวยมาก นี่ครับ ต้นจามจุรี ระหว่างต้นไม้ก็จะมีชื่อต้นไม้นะครับตรงนั้นเขาแปะไว้ ว่ามีคนเดินเฉย ตรงนี้จะอยู่ แถวสะพานขาวนะครับเลยสะพานขาวเข้ามาทางไฟแดงนิดหน่อยนะครับ ก็จะมาเจอป่า ตรงนี้ ผมเป็นคนชอบป่าชอบธรรมชาติมากนะ เจออย่างนี้โอ้โหชอบเลย รู้ละคราวหน้านี้มาเดินนี่ดีกว่าวันไหนฝนตกมาเดินดีกว่า แต่กลัวอย่างหนึ่งกลัวต้นไม้ใหญ่กลัว ฟ้าผ่า
ข้างหน้าตามของแถวของหา ไป
อืม
ไป
อันนี้เขาอนุรักษ์ไว้นะเนี่ยถ้าไม่เขาไม่อนุรักษ์ไว้เนี่ย ไม่ได้อย่างนี้หรอก
เลขตั้ง300
300 เมตรนิดเดียว โอ้ ใช่
มีน้ำเอามากินเนาะ
อือฮึ นี่ไงเขามีอะไรตรงนี้ด้วยเดี๋ยวดู
โอ้ต้นไม้
ใส่
เด้
อ๋อ
เด้ มีต้นเป็น
ใต้ร่มไม้เต็งเต็งหรือจิก โอ้ ใช้กุกกิก เออเดนี่
เพื่อสิให้กุกกิ๊กเนาะ
ไป อ๋อมีหวายด้วยนะครับ แต่อย่างที่ว่าแหละเขาห้ามขุด เขาอนุรักษ์ไว้นะครับ ธรรมชาติ
คนมาเฮ็ด
ฮะ
มีคนมาให้บอกเลย
เออ
มีคน
ถนนใหญ่ก็ใกล้ๆเองนะครับ แมลงถ้าใครไม่ชอบแมลงนี่ คงเข้ามาแถวนี้ไม่ได้ แมลงเยอะมาก ดูที่ถนนเส้นนี้จะไปไหนสุดเท่านี้ละมั้งถนน แนะนำมาให้มาตอนกลางวันนะครับ สักบ่ายๆบ่ายสองบ่ายสามนี่กำลังเหมาะเลยฮะอ๋อนี่ไงถนนมาตรงนี้ แต่เมื่อกี้นี้ผมไม่ได้มา ทางถนนนะผมเดินลัดมาลัดป่ามา ให้มาตอนบ่ายนะครับมาตอนบ่ายมาตอนบ่ายสองบ่ายสามอากาศกำลังดี ถ้ามีแดดก็แดดก็กำลังโอเคเลยนะครับ นี่ถึงแล้ว
ของน้ำ
ห้องน้ำไหมเนี่ย
อ้าว ห้อง
ขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งเลย นี่นะครับ โอเค นี่ตรงไหนเนี่ย
เส้นทางศึกษาธรรมชาติน่าสิอ้อมบึงเนาะ525 เมตรเนาะ
เออ พอละมั้ง เดินกลับดีกว่า จุดสิ้นสุดอยู่ตรงนี้นะครับจุดสิ้นสุด นู่น โหจุดสิ้นสุด
ตาย
อะไรเงี้ย โอเค ไปเดินกลับ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆ มาเที่ยวหรือมา ชอบ ออกกำลังกายชอบวิ่งชอบเดินชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมี 2-3 ที่ที่น่าไป จะมีบึงทุ่งสร้างนะครับ บึงแก่นนคร แล้วก็บึงศรีฐานตรงมอเนี่ยแหละครับ แต่ว่า ให้ผมชอบมากที่สุดนะ ผมชอบที่มขมาก เพราะว่าที่นี่มันร่มรื่นดี ต้นไม้มันเยอะดีนะครับ สำหรับพี่น้องลาว อันนี้ก็ดูเผื่อไว้ เผื่อว่าโอกาสหน้าเราจะได้มานะครับ ก็มาได้ ส่วนมากก็เห็น พี่น้องมาทางมาถึงแค่หนองคายนะครับ คนลาวมาถึงแค่หนองคายมาถึงอุดร บางคนเขาก็เลยไปนู่นเชียงใหม่นู่นนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าอยากจะมาขอนแก่นเฮ้ยขอนแก่นมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ดูช่องผมได้นะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
และอันนั้นอย่าง <laughs>
<laughs>
เห็นดีนะ
นี่ครับเพื่อนๆ บึง อะไรวะ บึงศรีฐานนะครับ ข้างหลังผมเนี่ยเป็นบึงศรีฐานครับ ที่ผมพูดไว้ตอน ที่อยู่ในป่านะครับ ก็นี่แหละฮะบึงศรีฐานนี้ ผมว่าเหมาะสุดแล้วนะออกไปเนี่ย ออกไป ข้างนอกใกล้ๆเนี่ยก็จะมีพวกโรงแรมนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นเมืองเลยนะ เข้าไปประมาณกิโลนึงก็ถึงเมืองแล้วนะครับผม ถ้าใครอยากจะมา เที่ยวมาชมมาพักผ่อนตอนเย็นนะครับ หรือแม้แต่มาวิ่งตอนเช้าเฮ้ยตื่นเช้ามาไม่รู้จะไปไหน ก็มาที่นี่ได้นะครับผม นั่นแหละครับทุกคนก็นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของมข.นะที่ผมสามารถถ่ายได้เท่าที่ถ่ายได้นะครับ ก็สวยเลยทีเดียวนะถ้าเกิดว่า มาขอนแก่น ไม่รู้จะไปไหนก็แนะนำมามข.นะครับเป็นสถานที่ อีกที่หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นสถานที่ ที่มีครบเกือบจะทุกอย่างนะครับ มีทั้งอาหารการกินนะฮะ ร้านขายต้นไม้ก็มี โอ้โหครบทุกอย่างนะครับ และที่สำคัญสำหรับใครที่ชอบออกกำลังกายสำหรับใครที่ชอบวิ่งนะครับแนะนำเลยนะครับมข.เนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์คุณมากๆนะครับผมที่พักก็ใกล้ๆแถวนี้มีเยอะมากนะครับ แนะนำเช่า มอไซค์สักคันหนึ่งนะครับหรือไม่ก็ถ้าใครมีจักรยานก็เอามาก็ได้ถ้าไม่ลำบากนะครับ ขี่จักรยานตอนเย็นๆนี่ก็เหมาะนะครับบรรยากาศดีมากอากาศเย็นดีขนาดตอนกลางวันนะครับแดดๆเนี่ยยังเย็นนะฮะ ตอนกลางคืนนี้โอ้โหไม่ต้องพูดถึงอากาศดีมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปแนะนำสถานที่ไหนในขอนแก่นให้ดูอีก อย่าลืมกดติดตามนะครับผมจะไม่พลาดครับอย่าลืมนะกด subscribe ให้ด้วยนะครับ